เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้อเอาเฮ้อ
เอ้ย
เฮ้อเฮ้อ
ฟ้าอยู่ในควัน ฟาดคนนี้นั่นฟาดกระทะทีมวะ
จังไหนดึกมา เออเอาเอาเอาแม่ อย่าไปเก็บมาให้เราเด้อฝาลัง เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย
เดี๋ยว
จังหวัดดึงฝาล่างฝาล่างใจมับของผู้ดังเลย มา พยายามเป็นไม่ได้ขึ้นลาบว่า
สรุปแล้วไอเอกท่านไอแซมบ่ทันแซมเรียนกับเราอยู่
ข้าสลบข้าสลบอยู่ โอ๊ยเออเออเห็นมันตีซ่าดังตัวเอง
สรุปแล้วเอก
เงืดนะ
เอา กระจายกระจายกระจาย
คือบ่พี่ไปเนี่ย
เออ
เออเออเออ
FC น่ะจะภูมิใจ
อีหลี เออละเออ เฮ็ดดีเฮ็ดดีพอได้อยู่ คือบ่พี่ไปเนี่ยอันเนี้ย อันนี้มันแพง เฮ้ยเฮ้ย
มันตอนได้เงินสมัครเลย
เออเออ
ได้เงินสมัครใจ
ใหญ่ด้วย
ไม่จีแรงใช้สุดเด็กก็แล้ว
เอา
เจ๊ได้เงิน
โอ๊ย เออ
ใช้เสียใช้เสียเลี้ยงกันได้ไหม
เอาอีหลี
ได้ส่งยังไงยังไม่ค้าง
เออ เออเอาเอา เอา พี่ <laughs> บ่ไปเก็บมาเขาแลนเหยียบเบิ่งเนาะติสื่อล่างไหม
ปลั๊กไฟผมก็บ่เห็น
เออ
เด้โอ้ย
เอาเสียบเสียบแล้วก็ทำมาหากิน
โอ๊ย คลิปนี้เบ้าเอกล้วนๆเนาะ เงาซอยสาดแน่บุญไปเก็บฝาล่างให้แน่บุญเขาจะเหยียบแตก
ว้าวต้องไปแล้ว
ไปแล้วเออใจมันไป เออ <laughs> เบิ่ง
โอ้ย
บอกกันได้กันไหน เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์นี้เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงครับไม่ใช่ตัวแสดงกัน เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ตอนนั้นกับพ่อได้ โอ้ย เออเออเออ
โอ้ยกูกับป้ากูกูเนี่ย
เออเออ
รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย ได้สองรอบแล้วสามรอบ
เออ เอาแม่เร็วๆ บ่ยากดอก แล้วก็ใส่แบบแว่นตาทับบัดทีนี้หากินง่ายไง
มันลงมาแล้วมันยากเลยล้างหน้าออกไหม
บ่ต้องล้างเร็ว
มาแล้วต้องแต่งมาอีก
มื้อนี้เฮาบ่เปื้อนดอก เพราะว่าเพียงอยู่สูงชีดินอยู่ทางลุ่มพุ่น แต่ว่าหังสิแล่นขวมกันแท้หน้าไก่แท้
บรรยากาศก็ดีนะวันนี้
ดีแห้งกลางทง
ยอดเลย
ปวดฉี่ก็บ่ได้ไปไฟแจ้งโพด <laughs> เบิ่งติล่ะ
ไปนะ ทางนี้บ่ได้บ่
ฮะ พอจะไปหาหม่องปักหมุดอยู่นี่อ้าย เกิดคอนเสิร์ตมาเกิน เอาแล่นแล้วแล่นแล้ว
แห้งยุคไก่แห้งสลาดใจ ตื่นขึ้นมานอนเล่นเซ้ย
เออ
ดูนาฬิกาไม่แม่งลุกแลนแล้วบัดนี้
บ่ไกลบ่แม่นติประมาณ30โลบ่ฮอดบ่
เอาที่ลูก
เออ
มืออื่นไก่เขาอีก มืออื่น20 กว่าโล
<laughs> แม่นอยู่มันหย่อนมาทางพี่แล้วดิ แล้วก็กลับคืนมาบ้านโดดนี่8 กิโลนี่
นี่
<laughs>
กูเรียกเขาจะมันเบิ่งเขาเถอะ
จัก บ่พวกเขาเจ้าซื้อบัตรแข็งก็มีบ่แม่นบ่
อัน บ่ได้ซีเรียสนะ เพื่อนขายบัตรดอกซีเรียสน้ำเฮาสินาลายืนร้องเพลงบ่มีคนเบิ่งใช่ไหม
เฮเซเวสบ่
เขาเมื่อยเบิ่งนะ
เอามาเป็นหยังได้ล่ะ เพิ่นก็มาฟังเพลงเตยล่านาล่านั่นล่ะ
แม่นบอกโอ้
อีโอ้ย
สัตว์ต้องไม่สัตว์ที่เรา
เตยล่านาลาเตยล่านาลาออกสีดังเนาะ
ห่วย อีหลี
หุบปากไปเลย
เออ
ต้องไม่เจ้าหรอก
<laughs> เอออีหลี
กูนี่
<coughs>
พนักงานกาชาดบริจาคเลือด
ว้าย คือยุงไล่นี่ล่ะ
โอ๊ยเขาเป็นทหารเรือ
เอ๊ะ
คือยุงไล่
เขาเป็นทหารเรือ
ยุงไล่
จะเป็นนางเอกว่ามีสีสันเบิ่งบ่มีแต่เป็นภาษาสรรค่ะ
มันจะพวก
ว้าย
ความคิดภาษาสรรจากความคิดจะคิดไปจะรับหมดมันเป็นไปบ่ได้
ว่ามัน
<laughs>
ไอ้กูเอาแน่ ว่ามันพวกยอดไส้อาเบดแม่น้ำในห้องน้ำ
ว้าย <laughs>
ความคิดจากภาษาสรรผู้ใดจะไปพายเรือในของน้ำ
ไม่เอา ไม่อสม
เนี่ยเขาเป็นแม่บ้านของเป็นไงเขาต้องใส่ชุดแบบนี้ล่ะ
ที่โอ้ยมาสั่งว่า
เขาเป็นทหารเรือเขา ครับเชือดมูเจ้าไป
ท่าข้อกันท่าข้อกัน
แขนกับขาคนละสี พอได้อยู่
เวลาเขาจะได้หัวเขาผิวแท้
เออแขนสีไหน
เขาก็ดังกับเรื่องคนแหล่เนี่ยล่ะ
จี
จริงว่าแม่ได้ทำกี่การบอก
โอ้ย คิดว่ามันสิติดอันนี้บ่ อันนี้โบยหลามาให้สิขึ้นบังไฟพี่น้องว่าเป็นโบธรรมดาได้พี่น้อง โบใหญ่แห้ง เอา ฮะ คอย นี่แม่ นี่หน่อยๆเอามาให้
โอ้
เออใจบุญบังไฟ
โอ้ครับ
เออสีเดียวกันว่าแต่ว่าแดงส้มเหลืองเขียวฟ้า เนี่ยสีเดียวกันเลย เนี่ยสีเดียวกัน
โอ้แล้ว
เบิ่ง แม่กับลูกเขาสิงกันอีกแล้ว อึ๊บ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  เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ